สวัสดีค่ะเพื่อน สวัสดีค่ะเจสซี่หัวฟูนะคะ เพื่อนช่องมุดาไกลบ้านวันนี้มาอัปเดตนะคะ เรื่องการกินอาหารลดน้ำหนักของเจสซี่เองนะคะ วันนี้ลาบไก่พี่น้อง ลาบอกไก่แซ่บๆพี่น้องเอ้ยเป็นเป็นตะกินบ่บางแน่มีไข่ต้มอีกสองใบไม่ธรรมดาผักมาเต็มสวนอีกแล้วพี่น้องผักมาเต็มสวนข้าวไรซ์เบอร์รี่ว้าร้อนๆเลยนะคะ อุ้ยเจสซี่บอกเลยว่า อาหารทุกอย่างวันนี้ของเจสซี่น่ากินทุกอันเลยค่ะ <laughs> โชว์เล็บโชว์เล็บสูเอาอาหารน่ากินจริงๆนะบอกไว้ก่อน นี่ผักมีอะไรมั่งคะ ชี้ค่ะ มือสวยต้องชี้ค่ะ อันผักชีลาวค่ะนี่นี่ผักชีลาวนะคะ นะส่วนอันนี้ก็ผักชีผักชีจีนนะคะ อันนี้ถั่วค่ะ อันนี้ผักกาดค่ะ นะอันนี้ก็ยังไม่ได้คนใส่กันนะคะ จริงๆแล้วมันก็ต้องมีหอมแดงใช่ไหมคะเพื่อนๆเนี่ยหอมแดง แล้วก็ <laughs> เดี๋ยวก่อน จะให้ดูลาบไก่ใช่ดูนิ้วมือแหมไม่ได้เลยต้องต้องให้ดูหมดทุกอย่างแล้วค่ะ เนี่ยลาบไก่นะคะ นี่หอมเขียวก็ก็หั่นแล้วล่ะ ยังไม่ได้คนใส่กันหอมแดงนะคะ อันนี้ใบอะไรสะระแหน่มีหมดค่ะ มะเขือเทศชอบกินก็ใส่ลงไปค่ะ เวลาเรากินเราทำไงคะก็คนลงไปสิคะ <laughs> น้ำมะนาวลูกเดียวไม่พอแล้วค่ะ มันไม่ซีดกับลูกที่สองเผื่อไว้นะคะ อ่ะเพื่อนๆเอามาอัปเดตแค่นี้ละผักอันนี้เพื่อนรู้จักไหมผักอะไร ผักผักกาดไม่เข้าใจเขาเรียกผักอะไรนะแต่ผักที่นี่เขาเรียกผักอากูรูรา แหมไม่รู้ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะ <laughs> นี่โอเคมันเป็นผักกาดแบบออกแนวแบบ เออเฟื่อนๆนะไม่รู้แต่อร่อยมากอร่อยมากผักกาดแบบเนี้ยอร่อยมาก แล้วถั่วดูสิถั่วอวบๆพี่ได้ถั่วมาอวบๆเพื่อนนะคะ มาทานด้วยกันทานแบบนี้ลดน้ำหนักได้ดีจังเลยนะบอกไว้ก่อนเจสซี่หัวฟูวันนี้นะคะลดน้ำหนักได้น้ำหนักน้ำหนักน้ำหนักขยับลงขยับลงวันละขีดวันละขีดนี่มันลงดีจังเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะแหมช่วงเอวพี่เริ่มลดลงแล้วนะคะอ่า เอายังไม่ได้ไปซื้อสายวัดนี่ลืมนะคะ ขอบคุณโค้ชนะคะ วันนี้โค้ชสีขอลงคลิปสั้นๆไว้เท่านี้ก่อน เดี๋ยวไปนั่งกินข้าวด้วยกันนะคะเพื่อนไปละค่ะ ขอบคุณโค้ชนุ่นค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณทุกการติดตามนะคะสำหรับวันนี้แอดก็มาสรุปคลิปสั้นๆเท่านี้ก่อนนะอย่างก่อนขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะสำหรับใครที่เข้ามาเป็นร่วมดูในคลิปเหล่านี้ก็ขอให้มีความสุขแล้วก็มีความสำเร็จในชีวิตทุกๆด้านเลยนะเจอกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ